เป็นมิตรภาพที่มันดีมากๆ เราฟัง OST ที่ member เราเป็นคนร้อง ก็รอดูอีกนะจ๊ะ เออ หนูเคยได้ไป cast แนนโนด้วยนะ แต่ตอนนั้นเป็นเรื่องแรกที่หนู cast เลยนะในฐานะ BNK ตอนนั้น เราซีนยากทุกคน หนูว่าหนูเจอซีนอะไร ในซีซั่น1เป็นซีนแบบ เออ หรือว่าแนนโนเต็มใจที่เหมือนแบบเขาข่มขืนแล้วแนนโนก็ยิ้มหัวเราะแบบ <laughs> เอาอีก เอาอีกฆ่าฉันสิอะไรอย่างเงี้ย เออเขินมาก พี่ AR คือเห็นแล้วแบบ อย่างเงี้ย อ๋อแล้วคือตอนที่เรา cast เสร็จแล้วเขาเดินคุยกันหนูบอกว่า ค่ายเราไม่น่าให้พี่
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
นี่ออนบอกอยากให้พี่ออนพูดถึงซีรีส์ The Girlfriend Planner อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ <laughs> คือหนูก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะขนาดนั้นหรอก คือรู้แค่ว่าตอนที่ถ่ายหนูก็แอบเย็บๆถามพี่โจโจ้ทิชากรอ่ะผู้เป็นผู้กำกับของซีรีส์เรื่องนี้ แต่คิดว่าเป็นซีรีส์น้ำดีแน่นอนค่ะ จริงๆ แล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่มันเป็นมิตรภาพที่มันดีมากๆ แล้วมันแบบเข้าใจว่าคำว่าไม่ยัดเยียดปะคะเออคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ แต่ที่นะลองดูก็คิดว่าเคมีปันเจนิสวีฟอนนอนนนะคะ ก็คิดว่าทำให้เรื่องนี้ดำเนินเรื่องได้น่ารักแน่นอนนะจ๊ะก็รอดูเราฟัง OST ที่ member เราเป็นคนร้อง ก็รอดูอีกนะจ๊ะ คิดว่าเรื่องนี้น่าดูจริงๆ ทุกคนอย่ารอติดตามไตรมาส 4 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือเปล่า คือก็ไม่รู้ในนี้ อันนี้ในความคิดเพราะว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องพอโควิดมันก็เลื่อนการถ่ายทำหรืออะไร แต่คิดว่า ร้านยาคือถ่ายเดือนเดียว on air อีก week นึงถัดมายังทำได้ พี่โจทำได้แน่นอนค่ะ ไตรมาส 4แหละทุกคนรอดู คิดว่าปัง เออหนูเคยได้ไป cast แนนโนด้วยนะ เป็นซีซั่นแรกค่ะ เป็นแบบจำได้ตอนนั้นเขาเรียก cast ไปแล้วคือไม่รู้ชื่อแนนโนคืออะไรด้วยเขาก็อธิบายคร่าวๆ ตอนนั้นมีโมบาย cast ก่อนโมบาย cast ซีนเดียวประมาณนั้น แล้วก็เหมือนน้องก็กลับไปแล้วก็ของหนูก็ cast เป็นก็ซีนเดียวกันค่ะ แล้วก็เหมือนเขาก็ดูว่าเราดูมีแบบ แต่ตอนนั้นเป็นเรื่องแรกที่หนู cast นะในฐานะ BNK ตอนนั้น cast เรื่องนี้ก่อนแล้วก็มา cast แอปวอลคือนานมาก เออ แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเขาพอเห็น potential เขาก็แบบเดี๋ยวลองเพิ่มซีน เริ่มเพิ่มนู่นนี่ก็แบบมาจำหน้าเหมือนลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วซีนยากทุกคนหนูว่าหนูเจอซีนอะไร ในซีซั่น1เป็นซีนแบบ เออ ซีนยากอะคือหนูไม่เห็นภาพแหละแล้วหนูแบบต้องทำตัวยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันบทมันแรงมากทุกคนมันเป็นซีนในซีซั่น1อะลองเดากันมาไหนลองดูซิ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 เดามาอ่ะเดาให้ได้อ่ะเดาให้ถูก ในซีซั่น1นะทุกคนซีซั่น1ออนไม่ได้เพราะแนนยกยิ้มน่ากลัวแต่ออนยิ้มนะ ยิ้ม ยิ้มแบบยูริเหรอ เซอร์ไพรส์เต้นหน้าเสาธงเอ้ยเต้นหน้าเสาธงเขา improvise love scene เนาะ ซีนไหนล่ะซีนเหมือนตัวอิมซีนยากๆบทแรงมากฉากใช่เอ้ยไม่ใช่ฉากข่มขืนมันเป็นฉากหรือมันคือฉากข่มขืนหรือว่าแนนโนเต็มใจที่เหมือนแบบเขาข่มขืนแล้วแนนโนก็ยิ้มหัวเราะแบบ <laughs> เอาอีกเอาอีกฆ่าฉันสิอะไรอย่างเงี้ย เขินมาก แต่เขาแค่จับขาแล้วคนคือแบบจับขาแล้วโยกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือหนูแบบ หมาหงอยอะมันไม่ได้อะไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ ขนาด love scene หนูยังเล่นเป็นเด็กน้อยเลยทุกคนจะมาคาดหวังอะไรกับซีนนี้ <laughs> ไม่แต่คือก็คือเขาก็แบบด้วยความ <laughs> เขินแหละตอนแรกแล้วซีซั่นหนึ่ง นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละนั่นแหละค่ะ แต่คือก็สุดท้ายก็กั้นใจแล้วก็ลองเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปอีกซีนนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็จะเป็นที่จริงมีแคนดิเดตมีจริงๆแล้วมีพี่คิตตี้ สุดท้ายเป็นพี่คิตตี้ค่ะ บทแรงเกินนั่นแหละซีนนั้นแหละซีนแล้วคือพี่ AR คือเห็นแล้วแบบ อย่างเงี้ย อ๋อแล้วคือตอนที่เรา cast เสร็จแล้วเขาเดินคุยกันหนูบอกว่า ค่ายเราไม่น่าให้พี่ <laughs> ซึ่งก็เรื่องจริงนะ <laughs> ก็สนุกดีอะเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ได้ไป cast เป็นแนนโนนะ ใช่ แต่คน cast บทนี้เยอะมากจริงๆเขาเรียก cast เยอะมากจนถึงมาเรียก BNK แล้วก็มาเรียก cast เป็นเพราะว่าตอนนั้นถ่ายบอลแล้วก็เจอจริงๆก็เลยรู้ว่าจริงๆก็ cast เหมือนกันเขา cast เยอะมากอะไรเงี้ยจนมาจบที่ final คนสุดท้ายก่อนหลังหนูกับโมบายเป็นจริงๆกับพี่คิตตี้ก็เลยเป็นพี่คิตตี้ค่ะเพราะว่าเขาบอกต้องหุยออนจะไหวไหมเพราะมันต้องรับมือผู้กำกับหลายคนมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนเก่งซึ่งเป็นหมอพี่คิตตี้ถูกแล้วค่ะ <laughs> สมควรแล้วอยากให้หนูไปเล่นเลยค่ะหนูช็อกแน่แล้วล่ะ เอ๊ะ เออ <laughs> มีไม่ค่ะมีโมบายอีกคนแต่ตอนนั้นน้องเด็กมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโมบายเด็กมากแบบเด็กเลยอ่ะ ก็จะเป็นแนโนอีก feel หนึ่ง <laughs> แบบเลยพอเจอเลยตลกอ่ะหนูยิ้มสดใสไม่น่ากลัวเท่าแนนโนเอ้า นี่ แต่ถ้ามา อยากเล่นสักตอนในแนนโนเหมือนกันนะฮะ <laughs> สนุกดีมันดูน่าท้าทายอ่ะไม่มีใครเขาห่วงเธอ ไม่มีใครห่วงหนูโอเคโอเคได้ ได้ อยากให้รู้ว่าห่วงนะได้จะเป็นเล่น love scene ดูเดือดดูเดือดแล้วห้ามห่วงนะมี love scene อะไรดูเดือดไหมคะตอนนี้แฟนคลับเขาไม่ห่วงหนูเลยค่ะใช่ <laughs> คนเดียว <laughs> เดี๋ยวรอดู คิดว่า teaser MV ดีอ่ะคู่ไหนจะเป็นคู่ต่อไปอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะฮะเช่นกันนะฮะโหหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ถึงขนาดแบบเอาช็อตที่เขาถ่ายมาโหวตเลยนะเอาจริงก็ไม่คิดเหมือนกันก็ไม่รู้ค่ะ member ก็ไม่รู้เลยจริงๆถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวชลาลัยอยากไปเที่ยวที่ไหนเกาหลีค่ะเราคุยกันมาแล้วเราจะไปเกาหลีเคยเมาไหมเคยค่ะเคยเมาแต่หนูเมาแล้วแบบไม่เลือนอะมาคนมันจะมีบางคนเมาแล้วเลือนพูดทุกอย่างทำทุกอย่าง แต่หนูไม่เคยเมาแล้วเลือนหนูเมาแล้วแบบหนูไม่เคยเมาแบบไม่รู้ตัวแบบภาพตัดอะไรเงี้ยไม่เคยเคยแต่เมาแล้วแบบหลับเคยแต่เมาแล้วหลับแบบเมาแล้วแบบ รู้ว่าเมาแล้วเลยก็หลับพอรู้ว่าอันไหนที่มันแบบเกิน limit ที่ตัวเองจะควบคุมได้แล้วก็จะนิ่งๆก็ให้ เหมือนแบบเพื่อนๆก็จะเลื้อนอะไรก็เชิญแต่ก็จะอยู่ <laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะใช่นั่งเก็บข้อมูลนั่งเก็บข้อมูล มันจะมีเมาแล้วพูดทุกอย่างแล้วก็เก็บข้อมูล <laughs> ไม่เคยเมาแบบไม่รู้ตัวคือก็เลยเรียกว่าเมาหรือไม่เมาเคยเมาหรือเรียกว่าเมาเลยกึ่มๆไม่ใช่กึ่มๆใช้คำว่ากินแอลกอฮอล์แล้วรู้สึกตัวแดงแต่หนูเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ก็เลยไม่กินหนูแพ้ก็เลยเลือกที่จะไม่ค่อยกินมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนยัดเยียด ก็รอดูเพื่อนเมานะคะก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ชลาลัยเมาอยู่เก่ง ก็ <laughs> สนุกดีนะเห็นเพื่อนเมาเลยค่ะ หนูเป็นคนมอมเพื่อนเองค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถกินที่ร้านได้หรือไปอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่วันไปที่นี่ไปที่นี่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ที่มาซ่าหรือมาไปทำมาเบลอปล่อยจางเดี๋ยวมาเราไป